เอ่อ ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ ที่เขามียอดฟอลนะฮะ เยอะๆ อันดับ แบบว่าอันดับเบอร์เลขตัวเดียวของประเทศไทยเนี่ย เขาออกมาขอโทษนะฮะ ว่าไม่ได้เป็น ว่าไม่ได้โพสต์อะไรเงี้ยนะครับ เอ่อ แล้วมีคนบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครดังหรือใหญ่มาจากไหน ถ้าคุณคิดไม่เหมือนพวกผม ผมจะตามละลานคุณ เพราะพวกผมเป็นตัวแทนแห่งประชาธิปไตยแห่งประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ฮ่าฮ่า คือเขาจะแบบว่า พูดเหมือนถากถางอะว่าความเห็นต่าง ประชาธิปไตยอะไร ทำไมเห็นต่างไม่ได้นะครับ เอ่อ ก็ต้องบอกว่าความคิดกับความรู้สึกเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ เนี่ยผมต้องบอกว่า ยูทูบเบอร์คนเนี้ย เขาก็พูดเองนะครับว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนคิดน้อยที่ออกมาขอโทษ เนี่ย เขาคิดน้อย ใช่ไหมครับ แล้วจริงๆถ้าคุณไปดู ดู เอ่อ ลักษณะของงานเขาเนี่ย ก็อาจจะบอกได้ว่าเขาใช้ความรู้สึกในการทำงานนะครับ คือ คืองานของเขาเนี่ยไม่ใช่มานั่งคิดวิเคราะห์คำนวณอะไรนะครับ อ่า คือเขาทำไปตามความรู้สึก ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยถ้าผมจะให้ ผมจะยกตัวอย่างให้คุณฟังก็คือ เหมือนกับความคิดความรู้สึกเนี่ยต่างกันยังไง เหมือนคุณดูรูป แล้วคุณรู้สึกซาบซึ้ง อันเนี้ยมันเรียกว่าความรู้สึก คือเราอะรู้สึกซาบซึ้ง ไหม แต่ทีเนี้ยมนุษย์เรามันไม่ได้มีแต่ความรู้สึก มันมีแต่ความ มันบางคนเขามีความคิดด้วยเหมือนกันนะฮะ เอ่อ ในส่วนของความคิดเนี่ย ความคิดก็มีหลายแบบนะ อ่ะ ผมยกตัวอย่างให้ฟัง เขาเรียก critical thinking หรือความคิดเชิงแบบวิพากษ์นะครับ เราไม่ต้องพูด critical thinking ก็ได้ แบบเอาพูดเป็นแบบว่า เอ๊ะ ความรู้สึกแบบ เอ๊ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติคุณไปเห็น ไปเห็นรูปอะ แล้วคุณรู้สึกซาบซึ้งใช่ไหม อันนี้ความรู้สึกเมื่อกี้บอกแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเป็นความคิดจะเป็นยังไง ก็บอกว่า เฮ้ย พื้นที่ในรูปนั้นตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้ว หรือคุณได้ยินบอกว่าประเทศไทยไม่พัฒนาเพราะประชาชนน่ะมันห่วย มันด้อยคุณภาพ มันกาก มันไม่มีวินัย ใช่ไหม มันขี้โกงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทีนี้คุณก็อาจจะเอ๊ะว่า เอ๊ะ อเมริกาเนี่ยแม่งเก็บของในรถ ในรถยนต์เนี่ยยังโดนทุบเพื่อขโมยของในรถไปเลยนะฮะ เอ่อ เหมือน เหมือนที่ เอ่อ เอ่อ ดิวอริสราเนี่ย ที่ ที่ออกข่าวนี่ผมไม่แน่ใจว่า เป็นข่าวจริงหรือเปล่า ใช่ไหมครับ แต่คล้ายๆว่า ก็มันมีข่าวแบบนี้ออกมา คือ ดิวอริสราหรือแพนเค้กเนี่ย ก็เคยเหมือนโดนทุบรถแล้วก็เอาของมีค่าในรถไปนะครับ หรืออิตาลีอย่างเงี้ย ล้วงกระเป๋าเยอะเลย คือคุณไปเดินเดินอยู่ใน เดินสวนทางกับเขาเนี่ย คุณโดนอาจจะโดนล้วงกระเป๋าไปเลย แล้วแบบมือเขาเบามาก แล้วเขามืออาชีพมาก แล้วเยอะมากด้วยนะ คือดูจน จน จนจะเป็นเรื่องที่แบบว่า ถ้า ถ้าคนไปตรงนั้นแล้วไม่โดนล้วงเนี่ยอาจจะผิดปกติอะ เออ คือ คือคนโดนล้วงกันแบบเยอะมากอะไรเงี้ยครับ จนดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ แต่คุณสังเกตไหมทั้งอเมริกาทั้งอิตาลีอะมันดูพัฒนามากเลยใช่ไหม เออ เป็นประเทศพัฒนาแล้วนะ ใช่ไหม แล้วคุณคิดว่า แล้ว แล้วอย่างนี้คือประชาชนเขาก็ไม่ได้ว่ามีคุณภาพ อะไรใน ในความหมายที่คุณเข้าใจอะ เออ ไม่ได้มีวินัย ไม่ได้ว่าเป็นคนที่ไม่มีขโมยเลย แล้วคืออันนี้คือขโมยเยอะเลยแหละ ใช่ไหม แล้วผมถามว่าทำไมเขาดูพัฒนาวะ ก็ คือ คือถ้าคุณคิดแบบ เอ๊ะ อย่างเงี้ย แสดงคือไอ้ ไอ้พวกที่บอกตัวเองอ่ะเป็นรัฐบาล ไป ไปอยู่ใน ไปอยู่ใน เอ่อ อำนาจของรัฐบาลแล้วบอกว่าที่ประชาชนไม่พัฒนาเพราะ ไอ้ที่ประเทศไม่พัฒนาเพราะประชาชนไม่พัฒนา แสดงว่าคำพูดนี้มันไม่จริงแล้ว ถูกป่ะ เพราะว่าอเมริกากับ กับอิตาลีเนี่ยก็พอจะเป็นหลักฐานที่แย้งได้ ทีนี้มันมีอันนึงซึ่งแต่ก่อนอ่ะผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะ เรื่องจีนเนี่ยแหละ คือคุณจะบอกว่า แต่ก่อนอ่ะ คือผมบอกว่าประชาธิปไตยมันทำให้เป็น เป็นเครื่องมือที่เหมาะสมที่ทำให้ประเทศไทยเจริญได้นะครับ เอ่อ แต่ว่าก็มีเพื่อนเขาก็เลยมาถามว่า อ้าว แล้วอย่างจีนน่ะไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วทำไมถึงเจริญ ผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ จีนเนี่ยก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับ จริง ใช่ ไม่ใช่ประชาธิปไตย ทีนี้เขาก็ไม่ใช่ระบอบกษัตริย์เหมือนกันนะ ถูกไหม คือเคยมีแล้วก็ล้มล้างไปแล้ว แล้วก็ไม่เคยคิดจะกลับเอามาใช้แล้ว อีกอย่างเขาก็ไม่ใช่เผด็จการทหารด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ คือถ้าถามว่าตอนเนี้ย ถ้าจะมาเทียบกับไทย สมมติคุณจะ คุณบอกว่าคุณอยากเทียบกับรัฐบาลปัจจุบัน รัฐบาลปัจจุบันน่ะ มันก็ เอ่อ อ่ะ สมัยคอสอชอก็คือเผด็จการทหารน่ะ ที่ชัดๆใช่ไหม เออแล้วตอนเนี้ยมันก็แล้วแต่คุณจะมอง ผมถามสลิ่มเองเนี่ยถามคนที่ด่าสามด่าสามนิ้วอะนะ บางคนก็บอกว่า เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากกษัตริย์คือหมายถึงว่ากษัตริย์เป็นคนเป็นคนสั่งให้เขียนรัฐธรรมนูญหกสิบ แต่บางคนบอกว่า เอ่อประยุทธ์ เป็นคนเขียนเป็นคนให้ให้มีชัยเขียนเองแหละ คนบงการเอง แต่ไม่ว่าจะ scenario ไหน เอ่อประยุทธ์มุดคุณคุณบอกว่าประยุทธ์เป็นคนคุณเชื่อว่าประยุทธ์เป็นคนเขียนเองอันนี้ก็คือเผด็จการทหารอยู่แล้ว ใช่ไหมทำไมถึงบอกเผด็จการทหารคือรัฐธรรมนูญถ้ามันไม่ใช่เผด็จการทหารเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่เผด็จการเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยมันต้องเป็นลักษณะว่า เอ่อผลการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยมีผลในการเปลี่ยนแปลง นะฮะ เช่นยกตัวอย่างว่า มีพรรค A พรรค B พรรค C ประชาชนเนี่ยเลือกเลือกพรรค A พรรค B พรรค C ในสัดส่วนที่แตกต่างกันต้องมีผลต่อการฟอร์มรัฐบาล นะครับไม่ใช่ว่า สมมุติประชาชนร้อยละเจ็ดสิบเนี่ยเลือกพรรค A พรรค A ได้เป็น ประชาชนร้อยละเจ็ดสิบเลือกพรรค B พรรค A ยังได้เป็นอีก ประชาชนร้อยละเจ็ดสิบเลือกพรรค C พรรค A ยังได้เป็นอีกอันนี้ไม่เรียกไม่ไม่เรียกรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยนะ มันคือเผด็จการนั่นเองครับ นะฮะ อ่าทีเนี้ยถ้าเกิดคุณอีก scenario หนึ่งคือถ้าคุณเชื่อว่าโอเค กษัตริย์เป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญหกสิบอันนี้ก็คือระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่าจีนน่ะ มันไม่ใช่ทั้งประชาธิปไตย แล้วก็ไม่ใช่ทั้งเผด็จการทหาร แล้วก็ไม่ใช่ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ถูกป่ะคือระบอบกษัตริย์เนี่ยสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็คือฮ่องเต้สมัยก่อนนะมี มีในอดีตแล้วก็ล้มล้างไปแล้ว แล้วสีจิ้นผิงเขาพัฒนาสมมุติคุณบอกว่าเฮ้ย สมบูรณาญาสิทธิราชย์ ดีว่ะอ้าวผมถามว่าจีนเคยใช้แล้วทำไมจีนถึงไม่เอามาใช้อ่ะ ถูกไหม ทำไมเขาถึงไม่เอามาใช้ในปัจจุบัน เออ ถามเลย ถูกไหม เออเพราะว่า อ้าวอย่างอเมริกาเนี่ยเราอาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยเขาไม่เคยใช้มาก่อนไง ตั้งแต่ต้นตั้งประเทศมานี่เขาก็ไม่มีระบอบกษัตริย์อยู่แล้ว ถูกไหมอ้าวแต่ว่าจีนน่ะเคยมีไง แต่ทำไมเขาไม่รื้อฟื้นขึ้นมาล่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะความหมายของผมคือหมายถึงว่า จีนน่ะคุณเอามาเทียบกับ ไทยไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยหนึ่ง จะประชาธิปไตยก็ไม่ใช่ จะเป็นเอ่อ เผด็จการ ทหารเขาก็ไม่ได้เป็นเผด็จการทหารสีจิ้นผิงไม่ได้เป็นทหารนะ สี สีจิ้นผิงเนี่ยเติบโตมาจาก เอ่อ เข้าใจว่าคือเขาก็พัฒนามาในสายบริหารพัฒนาประเทศอะ ไม่ใช่ว่าไปพัฒนาอยู่ในค่ายทหารน่ะ เข้าใจป่ะ อาชีพเขาเนี่ยไม่ใช่อาชีพทหาร เออ บางคนบอกว่าประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเป็นทหารมาก่อน คุณต้องเข้าใจนะ ทหารอาชีพกับเคยเป็นทหารไม่ได้เหมือนกันนะ อ้าว อย่างผมเนี่ย ผมไป ไปดูใบสมุดเกี่ยวกับทหารผมเนี่ย ผมก็มียศสิบเอกอะ เออ แต่ว่าผมถามว่า ถามว่าผมเป็นทหารหรือเปล่า ไม่ได้เป็นทหาร ใช่ป่ะ แต่ผมเคยเป็นไง แล้วผมเป็นทหารกองหนุนน่ะ เออ แต่ว่าถ้าเขาถามผมอะว่าผมมีอาชีพเป็นทหารไหม มันก็ไม่ใช่ไง ไม่ใช่ ไม่ใช่ทหารโดยอาชีพอะ คือบางคนน่ะเขารับราชการ เอ้ย ไม่ใช่เด็กเขา ถ้าอเมริกาเขาจะเรียก public servant น่ะ คือรับใช้สาธารณะนะ ถ้าแปลเป็นไทยมันก็คือรับใช้ รับใช้แบบว่าประชาชนน่ะ public อะนะ แต่ว่ามันคำที่มันจะเทียบเคียง เขาก็บอกว่ารับ รับราชการจริงๆก็ไม่ใช่อ่ะ ไม่เชิงซะทีเดียว ใช่ป่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไปบอกว่ารับราชการเนี่ย คือ คือเขาแปลแบบให้เข้าใจง่ายๆเบื้องต้น ถูกป่ะ แต่ถ้าไปคุณจะไปเล่นแกะคำแบบว่าละเอียดอะ ราชการ ใช่ไหม ถ้าคุณจะไปแกะคำแบบเป๊ะๆอะ ก็คือมันก็ไม่ใช่ไง ไหม เป็นทหารคือเขาเป็น public servant แต่ แต่แบบสมัยประถมเราจะได้เหมือนกับเขาแปลว่ารับราชการทหาร ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ แต่ว่าถ้าไม่พูดแบบนี้ก็ ก็จะทำความเข้าใจได้ยาก ถูกไหม เพราะเรา เราก็ไม่รู้ไง ตอนเด็กๆเราจะไปยังไม่เรียนระบอบการปกครองใช่ป่ะ เราก็จะแยกไม่ออกว่า เออ มันคืออะไรกันแน่วะ เหมือนกับเขาทำให้เรารู้เบื้องต้นเฉยๆ แต่ทีเนี้ยอ่ะ ก็ถึงบอกว่าโดยสรุปแล้ว โดยสรุปแล้วนะครับ จีนเนี่ย มัน มันไม่สามารถเทียบกับไทยได้ เพราะว่าสามเด้งในหนึ่งคือประชาธิปไตยก็ไม่ใช่ ระบอบกษัตริย์ก็ไม่ใช่ เผด็จการทหารก็ไม่ใช่ แล้วเขาเป็นอะไร คือเขาเป็น เป็นเหมือนกับว่า เอ่อ เผด็จการพลเรือนนะ และเขาก็คัดคนที่ เก่งที่ด้าน เก่งในด้าน ในด้านการพัฒนาขึ้นมา คือ คือสีจิ้นผิงเนี่ย คือเคยพัฒนาระดับ ท้องถิ่นขึ้นมาก่อนมั้ง ก็ฝึกมาเรื่อยๆ แล้วก็แข่ง แข่ง แข่ง ใครเก่งสุดก็สอบเลื่อนชั้น เลื่อนชั้น จนมาเป็นผู้นำประเทศ แต่ว่า ของไทยนี่ไม่ใช่นะ คือคุณจะบอกว่าให้ไปสอบในค่ายทหาร ไปสอบการรบ สอบการบริหาร เอ่อ คนในค่ายทหาร สอบการบริหารจัดการกำลังพล กำลังงบประมาณ หรือว่าเรื่องของการปกครองเนี่ย ใน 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 ในวิชาของโรงเรียนทางทหารเนี่ย มันไม่ใช่ สิ่งที่เป็นผลดีกับประชาชนในประเทศ ในวงกว้างนะ และเมื่อเทียบกับ ประเทศอื่นๆด้วย คือมันอาจจะดีสำหรับเขาเองอะ คือเขาเองหมายถึงว่า มันดีสำหรับคนที่ยึดอำนาจอะ เข้าใจไหม อ้าว คุณ คุณลองนึกภาพอ่ะ เลือกตั้งเข้ามาเนี่ย เรือนเนี่ย เขาต้องผ่าน เขาต้องผ่าน เอ่อ เรื่องของ อะไรอะ มี มีระบบการตรวจสอบถูกป่ะ แล้วก็ถ่วงดุล แล้วก็ คือพูดง่ายๆอะ มีผล ถ้าทำไม่ดีก็โดนออก แต่คุณจะเห็นว่า เผด็จการทหารยุคปัจจุบันเนี่ย มันคือ มีความผิดก็ยังเอาออกไม่ได้ ว่า เออ คือทำงานบริหาร เอาง่ายๆ ยิ่งลักษณ์ออกเพราะอะไร จำนำข้าวคืออะไร บริหารผิดพลาดถูกป่ะ บริหารผิดพลาดหรือปล่อยปละละเลย จนต้องออก แล้วผมถามว่าปัจจุบันเนี่ย เอ่อ วัคซีนเนี่ย ก็แม้แต่สลิ่มเองก็ยังบอกว่าโอเค เขาบริหารผิดพลาด แต่ทำไมเขาถึงไม่ออก เออ เพราะอะไร คนอาจจะบอกว่า ก็ไม่มีคนไปฟ้อง ก็อาจจะจริงส่วนหนึ่งนะ แต่คำถามก็คือคนที่ไปไล่ยิ่งลักษณ์วันนั้นน่ะ ทำไมไม่ฟ้องอ่ะ คือถ้าคุณเห็นแก่ว่า เฮ้ย บ้านเมือง วันนั้นที่คุณออกมาเคลื่อนไหว เพราะว่าคุณ คิดว่า เมื่อบริหารงาน รัฐบาลบริหารงานผิดพลาด มันทำให้ประเทศชาตินั้นล้มละลาย คุณก็เลยออกไปเดินขบวน คำถามคือวันนี้คุณออก คุณออก การบริหารวัคซีนผิดพลาดก็ทำให้เศรษฐกิจล้มละลายได้เหมือนกัน ทำไมคุณไม่ออกไปเดินขบวน อันนี้คือ คือ คือคำถามหนึ่งเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ถ้าถามว่า จากเรื่องนี้นะ เรื่องจีนนี่นะ ก็สมมุติคุณ คุณบอกว่าคุณแบบ เห็นจีน จีนพัฒนามาก ใช่ไหม เมื่อกี้ผมบอกว่าสามเด้งที่ไม่ใช่ แล้วไอ้ที่ใช่คืออะไร ไอ้ที่ใช่คืออะไรใช่ไหม เอาง่ายๆก็คือว่า ถ้าคุณจะเอาแบบจีนน่ะ บอกว่าเฮ้ย อย่าเอาจีนมาเป็นต้นแบบ อันนี้มันคือเท่ากับล้มเจ้านะ ไม่ใช่ล้มเจ้าธรรมดาพูดผิดนะ ล้มสถาบันเลย คือไม่มีเลย ไม่มี ไม่มีกษัตริย์ ไม่มีสถาบัน ไม่มีข้าราชบริพาร ต้องไหม อันนี้คือถึงบอกไง คุณบอกว่าคุณอยาก คุณยกจีนขึ้นมาว่าจีนพัฒนา คุณก็เลยแบบอยากได้แบบจีน คือการอยากได้แบบจีนก็คือไม่มีสถาบันนะ ซึ่งไอ้ ไอ้คำว่าไม่มีสถาบันเนี่ย เอ่อ ถ้าคุณด่าสามกีบว่ายังไง คุณก็ลองทบทวนดูอะ ที่คุณด่ามากที่สุด เรื่องสามกีบอะ ด่าเรื่องนี้หรือเปล่า เรื่อง เรื่องที่ว่าจะล้มล้างหรือจะปฏิรูปหรือจะอะไรพวกนี้หรือเปล่า มัน ผมถามว่ามันก็อีหลอบเดียวกันหรือเปล่าล่ะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ลองทบทวนความคิดดูดีๆว่า ตกลงแล้วที่คุณคิดอะ มัน มันเป็นแบบไหนกันแน่นะครับ เออ นั่นแหละครับ
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ